โอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมอินแฮนวันนี้เราก็จะมาต่อกันหลังจากที่หายไปนานเพราะว่าเก็บตังค์แต่งรถจนเต็มทุกคันแล้วสำหรับแตงค์คั BAA บวก S แล้วจะแย่งพู้ทำไม <laughs> แต่องอะไรวนี่ <laughs> ไม่รู้เฮ้ยผมกไม่อยู่อ่ะแรงชนจ้ะเกือบเสียจังหวะเฮ้ยเบรกไม่อยู่คี่ปล่อยแล้วกลับมาได้เฉยเลยเกือบหลับแต่กลับมาได้วะเอาแล้วไง ไอเดี๋ยวใจเย็นดิเอาเอาไปชนเองเด้อไปชนเองเด้อไปฝั่งไหนดีฝั่งนี้แล้วกันฝั่งที่หนึ่งเขาวิ่งไปเถอะเขาจะมาผุดลึนช่องไปไหนไปเลยจ้า ตามหรอกรอบนี้แค่ไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งเอ้ยนี่ก็มาจังเลยโอ้ยเอเอชนอีกเออปวดหัววะ่ะส,สองแซงไปอีกเอา้าโอ้สามแซงไปเรื่องมาการเทียบเลยสี่แคแซงเอา้าอะไรวะเนี่ยคุณวายชิบหาย Oh, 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 Interceptor here for the assist, Mr. I can't see Be advised, suspect entering South Land Drive. เฮ้ยโอ้โหแม่เอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหหาทําหาทํา นี่นักแข่งคนละเนี่ยแรงใช่อย่าเบรกนะชนตัวดุ้งเลยนะ

Control, I see him and I'm going for it! Got a dangerous driver and a bulls**t. This is dispatch for a spotted at Underwood Gardens. He's got me in my car! <coughs> hey. to oh, uh, <coughs> i go Your cash belongs to me.

WJD has arrived on the scene dispatch. All units progressing in oh. university circles. Siku. รีบไปก่อนเลย Suspect entering University Central. on so the scene. Interceptor is here to get in on the We're going after this one too. Undercover has to drop out of this fight, folks. We're here, team, let's do this. Wants us to are this เออผ่านนาทีในที่สุดก็ผ่านสองแสนแสนึงได้คืนไหมเนี่ย

อไรตัวเอมละคันของละคันก็ฟังนั้นเไฟเจอห่เมีร้านอะไรนะสกร้หน่งเือนวันเดือนวัน่านห้นละับเจ็ดสิบสองร้าน่ไะไรมาดีฮะดูดิชีวัะไรสักเล็นิดละไปฮะโอ้ยชิไปเละเดี๋ยววุ หมดแ้วใช่ไมหมีชิดได้ยัไ่อะรล่ะองนี้ตีมที่องอ้ชั่นยังใช่เลยนะชี้อาทิตสัตย์ 捡鸡在面，老鸡、yeah, yeah. oh,，直接老了嘞。再咬一遍，捡那个老鸡，一木，老鸡木的，再再送，再咬一嘴。

อยู่หลังเหรอเห็นอะไรอย่างนี้เปล่าแงออกไเออเข้าดูไอ้เหี้ยโห่สิใส่หน้าฟาบดี๋ยวรอที่ที่รอชี้อะไรอย่างเนี้ยตั้งใจ 给我老娘，吓人！ อันนี้แหละอยากลองขี่แข่งมานานแล้วมา Stop at this bench. That burp we're after is in a lotus. All oh, yeah, it's we've got a fresh sighting of the suspect at Douglas Park. Yeah, I don't know if this really knows how to drive. Let's end this and go grab a beer. โอโไอ้เหียมีรถแรงแม่งไปอย่างนี้เองไอสัตว์เอ,อ้ยใครตามไม่ทันก็จริงแต่ชนดีนี่แม่งดุง้งเลยโ,โชนี่อะ่ะเป็นเหียอะไรเนี่ยทำไมชอบชนอ n t โอ้ย,อยชนท้ายกูอีกเออชนแม่งอีกเออแยแงรงจิงยังคนชนกันในระนาดเลยสั แรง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 ไฟแรงไฟเฮี้ยความเร็วตามไม่ทันแล้วโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่ไม่ใช่ประตูตามไม่ทันนะกูเนี่ยตามไม่ทันแล้วเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยเฮี้ยอะไรเนี่ยเออโอ้โหหางหังหายไปเลยเออ เงยหน้าอย่ามองไม่เห็นนี่ Patrol one in on the action too. แ่แค่ไข่ตามกูไม่ทันนะกูยังตามความเร็วตัวเองไม่ทันเลยโอ้โหเขี้อะไรวะเนี่ยโอ้โหกูว่าแล้ว ไม่มีใครตามความเร็วกูทันแล้วกูก็บังคับรถไม่อยู่ด้วยปิดเลสเย้ยหล่อนไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยแรงจริงโอ้โหแบบวมียจะเก๊กอียวฉันรถเตียงกันฟาโอเคสำหรับคลิปวิดีโอเกม Need for Speed อันเบาก็ขอาจว่าเพียงเท่านี้นะครับตอนแรกมีปัญหานิดหน่อยเข้าเกมไม่ได้ทําอยู่หลายวันหนีไปในจีนเทสเลยแล้วเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับบาย